グランクラス ที่นั่งแบบแกรนด์คลาส グリーン車 ที่นั่งแบบกรีนเทรน 普通車指定席 Normal Train แบบระบุที่นั่ง 普通車自由席 ที่นั่งแบบ Normal Train แบบไม่ระบุที่ 一番前の席 ที่นั่งแถวหน้าสุด 真ん中の席 ที่นั่งตรงกลาง 一番後ろの席 ที่นั่งแถวหลังสุด 通路側の席 ที่นั่งตรงริมทางเดิน 窓側の席 ที่นั่งติดริมหน้าต่าง 二列の窓側の席 ที่นั่งสองแถวตรงริมหน้าต่าง 二列の通路側の席 ที่นั่งสองแถวตรงริมทางเดิน 三列の通路側の席 ที่นั่งสองแถวตรงริมทางเดิน 三列の窓側の席 ที่นั่งสามแถวตรงริมหน้าต่าง 三列の真ん中の席 ที่นั่งสามแถวตรงกลาง トイレに近い席 ที่นั่งที่อยู่ใกล้ห้องน้ำ 多目的ルームに近い席 ที่นั่งที่ติดกับห้องอเนกประสงค์ 喫煙列車 ตู้นั่งรถไฟที่ปลอดบุหรี่ 喫煙席 ที่นั่งปลอดบุหรี่ 喫煙席 ที่นั่งที่สามารถสูบบุหรี่ได้ 喫煙列車 ตู้รถไฟที่สูบบุหรี่ได้ 空席 ที่นั่งว่าง 空席状況 ที่สภาพที่นั่งว่าง 座席 ที่นั่ง 座席番号 หมายเลขที่นั่ง。